เหมือนจะเป็นแฟนแต่ยังไม่ใช่ เปิด 6 คู่จิ้นที่น่าจะเป็นคู่รักไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อย แถมสวีทหวานน่ารัก จนแฟนคลับพากันลุ้น ว่าใช่ต้องใช่แน่ๆ แต่กลับเชียร์ไม่ขึ้น เพราะพวกเขาแฮปปี้กับความเป็นเพื่อนกันมากกว่าครับ คู่ที่ 6 นุกธนดลและปายฉัตรนภา คู่จิ้นสุดฮอตจากค่ายเพลงบ้านสิงห์มิวสิก ครั้งหนึ่งเคยสร้างตำนานคำจำกัดความใหม่ของเฟื่อน เป็นมากกว่าเพื่อน แต่ไม่ใช่แฟนทำเอา FC มีหวังครับลุ้นให้ทั้งสองนั้นพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไป ล่าสุดทั้งคู่ก็มาประกาศชัดเจน บอกพยายามแล้ว แต่เป็นเพื่อนกันน่าจะดีที่สุด ส่วนเรื่องงานยืนยันไม่ทิ้งกันครับ ยังเหมือนเดิม รักกันเหมือนครอบครัวไปแล้วครับ
เราเคยที่จะคุยกันหลายรอบแล้วครับ เรื่องที่เราจะรักกันได้ไหม เราจะเป็นแฟนกันได้ไหม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับ ทั้งสองฝ่ายเนาะนะครับ วันนี้เราก็เลยจะออกมาพูดนะเนาะว่าเราน่าจะเป็นเพื่อนกัน
อยาก ลดสถานะคู่จิ้นลง
ใช่
คู่ที่ 5 มิกทองระยะและทิสา วริธิสา คู่จิ้นพระนางร่วมช่องที่พักหลังหวานเกินต้านครับ สนิทกันมากเป็นพิเศษ ด้วยความที่โสดเหมือนกัน แฟนคลับจึงแอบเชียร์หวังให้ทั้งสองนั้นเปลี่ยนสถานะจากเพื่อนมาเป็นคนรัก แต่ลุ้นมานานครับ ก็ยังไม่มีวี่แววว่าพวกเขาจะพัฒนาไปมากกว่านี้ โดยทั้งสองกำลังแฮปปี้กับชีวิตโสดครับ และโหมดได้อยู่กับตัวเอง อีกทั้งสบายใจกับความเป็นเพื่อนกันเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องเกรงนั่นเองครับ
อนาคตก็คือเรื่องของอนาคตดีกว่าค่ะแต่ตอนนี้ก็เชื่อว่าเรากับเขาก็สบายใจที่จะแบบอยู่กันแบบนี้อะไรเงี้ย
อยู่ในตรงสถานะนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
คู่ที่ 4 นายณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนก คู่จิ้นฟินจิกหมอน เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่แฟนคลับจิ้นกันมานานแล้วครับ แล้วก็จิ้นกันหนักขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าคุณแม่ของฝ่ายชายเองก็ร่วมวงจิ้นไปกับเขาด้วย ออกอาการปลื้มใบเฟิร์น พร้อมดันลูกชายจีบเลยลูก แต่นายและใบเฟิร์นก็ยังย้ำจุดยืนชัดนะครับว่าเป็นเพื่อนสนิทกัน คอยให้กำลังใจและเป็นที่ปรึกษาในเรื่องต่างๆ ส่วนอนาคตยังไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนมาเป็นคนรู้ใจหรือไม่ แต่ปัจจุบันยังอยู่ใน friend zone ครับ คู่ที่ 3 พีพีกฤษฏ์และบิวกิ้นพุฒิพงศ์คู่จิ้นแห่งปีกับกระแสพีพีบิวกิ้น fever ที่โด่งดังทั้งเมืองไทยและต่างประเทศ พากันโกยทรัพย์ รับงาน รับรางวัลหลายเวทีครับ ท่ามกลางแฟนคลับที่ฟินกับเคมีเข้ากันเข้ากันของพวกเขา จนอยากให้ทั้งสองกลายเป็นคู่จริงนอกจอ ซึ่งพีพีและบิวกิ้นก็บอกว่าไม่อยากนิยามหรือว่าจำกัดความ status ครับ รู้แค่ว่าพิเศษกว่าเพื่อนเป็นเหมือนครอบครัว และโชคดีที่ได้มาเจอกันครับ
เรารักกันอยู่แล้ว ก็จริงๆหมายถึงว่าเราอยู่กันมาขนาดนี้เราผ่านอะไรกันมาขนาดนี้เราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ผมก็รักเขาเขาก็รักผมอยู่แล้วเรา
รักไหม
ฮะ
รักไหม
รักดิ
อ่า
คู่ที่ 2 โป๊ปธนวัฒน์และเบลล่ารานี คู่จิ้น คุณพี่หมื่น น้องอเจ้า ต้องบอกเลยว่าแฟนๆนั้นแอบจิ้นมานานครับ แต่จิ้นไม่สุด เพราะว่าเบลล่านั้นไม่โสดครับ ล่าสุดพอเบลล่าโสดเท่านั้นแหละครับทำเอากระแสโป๊ปเบลล่าขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อีกครั้ง โดยแฟนๆแห่แชร์โมเมนต์น่ารักมุ้งมิ้ง เคมีเข้ากันสุดๆ เวลาทั้งสองหยอกล้อเล่นกันครับ สนิทสนมจนอดลุ้นไม่ได้ ว่าในอนาคตอาจจะเปลี่ยนสถานะจากพี่น้องสู่คนรักนั่นเองครับ คู่ที่ 1 บอยปกรณ์และมากกี้ราศีเป็นตำนานคู่จิ้นที่ทำเอาแฟนละครทั่วบ้านทั่วเมืองฟินเวอร์กับความน่ารักแสบซนของทั้งสองนะครับ เห็นหยอกกันไปแกงกันมา นึกว่าจะลงเอยกันแบบในละครที่ไหนได้ มากกี้เปิดใจบอกคนไทยครึ่งประเทศ
คนไทยครึ่งประเทศต้องคิดว่าเขาจีบฉันอะเขาไม่เคยจีบฉันแต่ว่าเขาไม่เคย
สนิทกันแบบพี่น้อง ปัจจุบันต่างคนต่างก็ไปมีเส้นทางชีวิตของตัวเอง มากกี้กลายเป็นคุณแม่ลูกสอง ด้านเฮียบอยก็ไม่โสด อยู่ในโหมดคลั่งรัก